ปัจจุบันแผ่นยางปูพื้นกันลื่นแบรนด์ HyperSheet ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในการเลือกใช้นำไปปูพื้นติดตั้งในพื้นที่ต่างๆ เช่น ปูพื้นทางเดินในโรงแรม โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า ลิฟต์โดยสาร ปูพื้นห้องเย็น ปูพื้นรถ หรือแม้แต่ปูพื้นเรือเป็นต้น เพื่อป้องกันการลื่นล้ม เตย PTI Group Product Expert Rubber and Plastic Innovation แต่คุณรู้หรือไม่ แผ่นยางปูพื้นกันลื่นแบรนด์ HyperSheet เราไม่ได้มีดีแค่กันลื่น ด้วยสูตรการผลิตที่เราออกแบบมาเฉพาะทำให้แผ่นยางปูพื้นกันลื่นแบรนด์ HyperSheet มีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด 1. ช่วยป้องกันการลื่น ลดอุบัติเหตุการลื่นล้ม 2. ช่วยรองรับน้ำหนักผ่อนแรงการเดิน ลดอาการเมื่อยล้า 3. ดูดซับเสียง ลดเสียงดัง 4. ลดอาการบาดเจ็บจากการกระแทก เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นปูนและพื้นเหล็ก 5. ป้องกันการลื่นไถลของสิ่งของหรือวัตถุ 6. ช่วยยกระดับพื้นให้ดูหรูหราและสวยงามมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยปกป้องพื้นเดิมไม่ให้ได้รับความเสียหาย หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผ่นยางปูพื้นกันลื่น สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ HyperSheet ค่ะ